บ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่กับคนอย่าง
สูงไปแล้วคนก็ประเคนอาหาร
ก๋วยเตี๋ยวแล้วยังมีอย่างอื่นอีก น้องวันจันทร์ ว่าไงคะ มีอะไรนะ
มีก๋วยเตี๋ยวแล้วมีคนสวยด้วยค่ะ
โอ้โห มาถึงตอนนี้ก็เป็นช่วงพักเที่ยงนะคะ เข้าใจว่าเดี๋ยวต่อ ซึ่งว่าความจริงตอนแรกจะมี2กลุ่ม กลุ่มตอนเช้า แล้วก็ในช่วงบ่าย แล้วก็ตอนนี้เนื่องจากที่ว่ามีคนมาน้อยนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมอื่น เข้ามา เพิ่มด้วย นะคะ ก็เลยเข้าใจว่าเดี๋ยวอาจารย์จะ กรุณาสรุปให้ฟังนะคะ ว่าจากที่ ให้วาดไปตั้งแต่แรก ให้เขียนว่า10ข้อที่อยากจะทำในชีวิตนี้ ถ้าเผื่อว่าเราสิ้นชีวิตหรือจะตายในเร็วๆนี้หรือวันนี้นะคะ ว่าอยากทำอะไร และนอกจากนั้นก็มีการวาดรูปโดยใช้มือซ้ายด้วยนะคะ แล้วก็ ระบายสี และมีการตัดโฟกัสเฉพาะ1ใน10ข้อ ซึ่งเราได้ วาดหรือระบายสีไว้รอบๆภาพตัวของเราเองนะคะ ที่เราคิดว่าหน้าตาเราเป็นแบบนี้อะไรยังไง ก็น่าสนใจมากเลยค่ะ ดิฉันเองก็พยายามเก็บภาพทุกๆกิจกรรมเอามารวมกันนะคะวันนี้ แล้วก็ ยอมรับเลยว่า ดีมากเลยในการมาวัด เพราะว่าไม่ได้กิจกรรมเดียว อย่างเช่นมีการสวดมนต์ มีการใส่บาตรนะคะ ได้ร่วมกัน แล้วก็ได้ยินว่าตอนช่วงบ่ายนี้ ก็จะมีการทอดผ้าป่า ซึ่งจากที่ว่าทางวัดพุทธบารมีที่เมืองมุสกนาว อยู่ทางเหนือของเนเธอร์แลนด์เนอะนะคะ ได้มีญาติโยมหลายท่านเลยมากับพระคุณเจ้า ท่านพระครูธรรมรัตน์ด้วย และเดี๋ยวจะมีการทอดผ้าป่าในช่วงบ่ายนะคะ ได้ประโยชน์มากเลยนะคะ เพราะว่าไม่เพียงแต่ว่าศิลปะซึ่งเป็นสื่อในการที่จะช่วยให้จิตใจเราดีขึ้น ให้เรารู้จักกับตัวเราเองได้มากขึ้น จากที่ว่าอาจจะทำกิจวัตรประจำวันหรือทำงานอะไรหลายๆอย่าง เราก็ไม่ได้แบบ ให้เวลากับตัวเองนะคะ ได้มีเวลาผ่อนคลายบ้าง แต่พอมาอย่างนี้แล้วไม่ผ่อนก็ต้องผ่อน ไม่คลายก็ต้องคลายนะคะ จากกิจกรรมแล้วก็วิธีการ ชี้แนะของท่านอาจารย์ชลิตค่ะ
มีตังค์เยอะเอาตังค์ไป10 ข้อ อยากก่อนตายอยากทำอะไร
และตอนบ่ายก็จะมีการ ต่อจากกิจกรรม ตรงนี้นะคะ แล้วก็ในข้อคิดนั้น เราก็จะได้ข้อคิด จากทางด้าน ธรรมะด้วย และดิฉันก็ได้พยายามสอบถามท่านอาจารย์ด้วยนะคะ เป็นช่วงๆ แอบถามค่ะว่าอะไรอย่างไร แล้วก็ปรากฏว่าอาจารย์เนี่ยอยู่วัดมาตั้งแต่เด็กๆ
เริ่มต้นก็เกิดจากการที่ ผมเนี่ยจริงๆแล้วก็สนใจเรื่องจิตวิทยาอยู่แล้ว แล้วก็สนใจเรื่องของ ปรัชญา แล้วก็สนใจเรื่อง ธรรมะ แล้วก็พุทธศาสนาเนี่ยมา ก็มานานแล้วครับ บุคลิกอาจจะดูไม่เหมือนคนสนใจเนอะ <laughs> แต่แบบสนใจ เพราะว่าอดีตผมเนี่ยนะเป็นเด็กวัดมาก่อนนะ คือสมัยก่อนเนี่ยตอนอยู่ที่อัมพวาผมเกิดที่อัมพวา แล้วก็ผมมีญาติเป็นเจ้าวาด แล้วก็ไปทำบุญที่วัด ท่านเจ้าวาดอายุประมาณเกือบ80 กว่าแล้ว ท่านบอกว่าชลิตมาอยู่วัดไหมมาเป็นเด็กวัด ไอ้ผมก็ ตอนนั้นนะอยู่บ้านลุงที่บ้านนะมีแต่ผู้หญิง แล้วผมก็เริ่มวัยรุ่นแล้ว ผมบอกอึดอัดมากอยู่กับพวกผู้หญิง เพราะผู้หญิงชอบเมา
เพราะฉะนั้นในข้อคิดหรือข้อมูล ที่นำมา สู่การ วาดภาพศิลปะในตรงนี้นะคะ จะมีข้อมูลเบื้องหลังที่มาที่ไปอะไรยังไงก็ขอติดตามคลิปไปได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าฉุกคิดหรือว่ามีข้อมูลแล้วก็ประโยคไหนอะไรที่คิดว่าโอ้เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ โอ้มันได้จริงๆเหรอหรืออะไรยังไงก็ตาม ต้องลองทำด้วยตัวท่านเองค่ะ ค้นพบด้วยตัวเอง สัมผัสด้วยตัวเอง แล้วจะเห็นว่า จากที่ดิฉันดูคลิปท่านอาจารย์นะคะใน YouTube แล้วท่านก็จะบอกว่าสิ่งง่ายๆเลยไม่ต้องจำเยอะนะคะ อันนี้ดิฉันพูดเองนะคะ ง่ายๆจำเลยว่าชีวิตอย่าเยอะ ไม่ต้องไปอะไรมากมาย ชีวิตให้มันเรียบง่ายค่ะ และใจก็สบาย เห็นไหมคะ พอพูดเองแล้วก็มันก็สบาย ง่ายๆ